Navee บีพี่หายไปไหนลูก
ไอบีอย่าโยนใส่พี่นะ
มันไม่ดีนะล
ไมู่ดีนะ
กมาแม่เก็บไว้ให้ครับ
ให้หนูเก็บไว้เอง
โอ้พี่ไปเก็บไว้เอง
สูงเลยไม่ได้ แบมยูฮัลโหลแรม โอ้ย
บีครับ
อุ้มเหรออุ้มเหรออุ้มเหรอ
อ๋อให้พี่อุ้มเหรอ
อุ้ม พี่อุ้มมา
อ๋อให้พี่อุ้ม จะให้พี่อุ้มเหรอลูก โอ้มาแล้วอุ้ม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 โอ้บีจะสะอ้อนพี่เหรอ โอ้ยบีอู้บีจุ๊บบีขอจุ๊บหน่อย โอ้ยน่ารัก
โอ้ย
น่ารักจังเลย
ไม่มี ไม่มีไม่มีใครอุ้มพี่บ้าง
บีอุ้มพี่ได้ไหมลูก <laughs> บีอุ้มพี่ไม่ได้ดิ
น่าจะไม่ได้หนัก
<laughs>
น่าจะหนัก
ครับ บี